สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การเรียกชื่อสารประกอบอินทรีย์อีกประเภทหนึ่งนะครับ นั่นก็คือสารคีโตนนะครับ ซึ่งในการเรียกชื่อสารคีโตนนะครับ เราก็หาโซ่หลักปกติเลยนะครับ โซ่ที่ยาวที่สุดแล้วก็มีหมู่ฟังก์ชันอยู่ในโซ่นั้นด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เมื่อเราที่หาโซ่หลักได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องกำหนดตัวเลขแสดงตำแหน่งของคาร์บอนบนโซ่หลักด้วยนะครับ โดยเริ่มจากปลายด้านที่ทำให้ตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันคีโตนเนี่ยมีตัวเลขที่น้อยที่สุด เอ หมู่ฟังก์ชันของคีโตนเป็นยังไงนะนะครับ ถึงได้ออกกฎมาแบบนี้นะครับ เราลองทบทวนกันนะครับ หมู่ฟังก์ชันของคีโตนเนี่ยนะเป็น C double bond O แล้วทั้งสองข้างของเขาเนี่ยเป็นพวกโซ่ไฮโดรคาร์บอนนะครับ เป็นโซ่ไฮโดรคาร์บอน ซึ่งโซ่ไฮโดรคาร์บอนนี้อาจจะเป็นโซ่ที่เหมือนกันก็ได้ทั้งสองฝั่ง หรือโซ่ที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าตัวคาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันคีโตนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปลายนะครับ ซึ่งแน่นอนเลยไม่ได้อยู่ที่ปลายนะนะ ถ้าอยู่ที่ปลายก็จะเป็นแอลดีไฮด์ถูกไหมครับ แล้วก็ส่วนที่มาต่อพันธะกันกับคาร์บอนอีกแขนนึงก็คงจะเป็นไฮโดรเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งของ C double bond O หมู่ฟังก์ชันคีโตนเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้หลายที่นะ คงจะเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่ในสูตรโครงสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการกำหนดตัวข้อเงื่อนไขในการเรียกชื่อออกมาข้อแรกก็คือกำหนดตัวเลขของคาร์บอนบนโซ่หลักเนี่ยโดยเริ่มนับนะเริ่มกำหนดตัวเลขจากด้านที่ทำให้ C double bond O อ่ะ C ของหมู่ฟังก์ชันคีโตนนะมีตัวเลขน้อยที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราจะเรียกชื่อโซ่หลักด้วยชื่อของแอลเคนแล้วก็ตัดตัวอักษรตัวสุดท้ายก็คือเอาตัว E ออกไป แล้วเติม O N E ซึ่ง O N E เนี่ยนะครับมาจากส่วนหนึ่งของชื่อคีโตนนะครับก็คือพยางค์ท้ายของคีโตนนั่นเองนะครับคีโตนเอาตัวตัวสระตัวสะกดอะไรพวกนี้มานะครับมาใช้ในการเรียกชื่อแทนนะครับนี่คือหลักการของคีโตนเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าในโครงสร้างเนี่ยมีหมู่แทนที่อื่นๆนะครับก็คือเป็นโครงสร้างที่มีกิ่งนั่นเองนะเราก็ต้องมีการระบุตำแหน่งแล้วก็ชื่อของหมู่แทนที่เหล่านั้นเนี่ยลงไปในส่วนคำนำหน้าด้วยนะครับที่เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับตัวอย่างแรกเลยนะครับเราก็พิจารณาโซ่หลักได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าโซ่หลักเนี่ยมีจำนวนคาร์บอนสี่คาร์บอนทีนี้เราก็ต้องระบุตำแหน่งนะครับของคาร์บอนบนโซ่หลักกันนะครับโดยจะต้องเริ่มนับจากด้านที่ทำให้ตัว C ตัวนี้มีเลขตำแหน่งน้อยที่สุดนะครับซึ่งพอเราพิจารณาแล้วเราก็พบว่าควรจะนับจากทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายมากกว่านะครับขวาไปซ้ายแบบนี้นะครับก็จะนับได้ หนึ่ ง สอง สาม และ สี่ ที่เราจะเห็นว่าในโครงสร้างนี้มีหมู่ไฮดรอกซีมาเกาะอยู่ด้วยนะครับที่ตำแหน่งที่สามเนาะทีนี้การเรียกชื่อนะครับเนื่องจากว่า ตัว C double bond O หรือว่าหมู่ฟังก์ชันคีโตนเนี่ยมีโอกาสที่จะไปอยู่ในตำแหน่งอื่นๆได้อีกนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่ fix เหมือนกันกับพวกแอลดีไฮด์นะครับที่ C จะเป็นตัวที่หนึ่งเสมอ แล้วก็อยู่ที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งของสูตรโครงสร้างนะครับแต่หมู่ฟังก์ชันของคีโตนก็อาจจะอยู่ในตำแหน่งอื่นๆนอกเหนือจากตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องมีการระบุตำแหน่งของ ตัว คาร์บอนที่เป็นคาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันคีโตนด้วย นะครับดังนั้นเราก็มาเริ่มอ่านกันเลยนะครับก็พบว่ามีสี่คาร์บอนในโซ่หลักนะครับในโซ่หลักเนี่ยก็เป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดเลยนะครับก็อ่านแบบแอลเคนก็คืออ่านว่าบิวเทน บิวเทนตัด E ออกแล้วเติมโอนลงไปก็กลายเป็นบิวทาโนนนะครับบิวทาโนนจะกลายเป็นโซ่หลักนะครับแต่ เราต้องบอกด้วยว่าตำแหน่งของฟังก์ชันคีโตนเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่สองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะต้องแทรกตัวเลขลงไปนำหน้าคำว่าโอนซึ่งโอนเนี่ย นะเป็นตัวบ่งบอกอัตลักษณ์ของความเป็นคีโตนนะครับเพราะฉะนั้นสองโอนเนี่ยหมายความว่า สองเนี่ยเป็นการบอกตำแหน่งของ C double bond O ที่อยู่บนโซ่หลักนั่นเองนะครับ ที่เมื่ออ่านโซ่หลักได้แล้วเราก็ไปอ่านส่วนที่เป็นหมู่แทนที่นะครับซึ่งหมู่แทนที่ในที่นี้ก็คือ ไฮดรอกซีซึ่งจับอยู่กับคาร์บอนตัวที่สามบนโซ่หลักก็เลยอ่านได้เป็น สาม ไฮดรอกซี บิวทานทูโอน นี่คือชื่อของสารประกอบคีโตนนะครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปครับตัวอย่างนี้ก็ง่ายลงมานะครับเพราะว่าจะสังเกตว่าไม่เห็น ตัวหมู่แทนที่นะครับเข้ามาเนาะเราพิจารณาแล้วนะครับว่ามีคาร์บอนอยู่จำนวนสี่คาร์บอนบนโซ่หลักนะครับ หลังจากนั้นเราต้องกำหนดตำแหน่ง ครับของคาร์บอนบนโซ่หลักโดยกำหนดให้คาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันคีโตนมีเลขตำแหน่งน้อยที่สุดนะครับก็จะนับได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับรู้แล้วว่าเป็นสี่คาร์บอน สี่คาร์บอนตรงนี้อ่านเป็นแอลเคนก็คือ บิวเทน ตัด E ออกแล้วเติมโอนลงไปกลายเป็น บิวทาโนนนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้นะครับอ่านว่า บิวทาโนนเฉยๆเลยนะครับ เอ นะครับถ้าอ่านแบบนี้เนี่ยทำให้เราอะทราบตำแหน่งของ C double bond O แล้วหรือยัง ยังนะครับอย่าลืมระบุตำแหน่งของ หมู่ฟังก์ชันคีโตนลงไปด้วยนะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะเจอลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ ทู บิวทานอน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจออีกแบบหนึ่งก็ไม่ผิดเหมือนกัน ก็คือแบบที่เราเรียนกันก็คือบิวทานแล้วก็แทรกเลขตำแหน่งลงไปก็คือบิวทาน ทูโอน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเห็นได้สองแบบนี้นะครับ ในหนังสือที่คนละเล่มกันเนาะ ถ้าเกิดอ่านหนังสือหลายเล่มเราก็จะเห็นว่ามีวิธีการเขียนเนี่ยนะครับที่เราเห็นกันอยู่สองแบบแบบนี้นะครับ จำเป็นจะต้องบอกตำแหน่งของคาร์บอนด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าตัวหมู่ฟังก์ชันคีโตนอยู่ตรงไหนบนโซ่หลักนะครับ ต่อไปไปดูตัวนี้นะครับ ชื่อที่ให้มาเนี่ยนะครับเป็นชื่อในระบบ common name เนาะ เป็นชื่อ common name นะครับ อ๋อ เอทิลเมทิลคีโตน แต่เรากำลังอ่านชื่อในระบบ ไอ ยู แพ กันอยู่นะครับ อ่ะ ทีนี้ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ คาร์บอนในโซ่หลักก็คือคาร์บอนจำนวน สี่ คาร์บอนนั่นเองเนาะ อ่า คาร์บอนโซ่หลักก็คือ สี่ คาร์บอนนะครับ แล้วเราก็ควรจะนับนะ แล้วก็กำหนดตำแหน่งของคาร์บอนเนี่ยให้มีตำแหน่งที่น้อยที่สุดนะครับ คาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันคีโตนนะครับ ก็จะนับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่นับจากซ้ายไปขวาเนาะ นับจากซ้ายไปขวานะครับ ก็พบว่ามีคาร์บอน สี่ คาร์บอน อ่านเป็นบิวเทน ตัด E เติมโอน กลายเป็นบิวทานอนครับ ก็ต้องมีการระบุตำแหน่งของคาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นบิวทาน ทูโอน หรือ ทู บิวทานอน นั่นเอง A เหมือนกันเลยกับโครงสร้างก่อนหน้านี้ เห็นไหมครับนะ แต่ว่าตำแหน่งของ C อาจจะต่างกัน คือมองภาพให้เป็นกระจกนะครับ มันสามารถพลิกไปพลิกมาได้ เพราะฉะนั้นสูตรสองสูตรนี้ก็คือสูตรเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมีความเข้าใจมากขึ้นเดี๋ยวครับ เวลาที่เราเรียนเรื่องไอโซเมอร์มาแล้วนะครับ ต่อไปไปดูสูตรนี้กันนะครับ สูตรนี้ก็จะพบว่ามีคาร์บอนอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เหมือนเดิม ตัวนี้ก็คือบิวทานอนเหมือนกัน แล้วก็เป็น ทู บิวทานอนด้วยนะครับ สูตรต่อไปครับ ไปดูกันนะครับ คาร์บอนนะ มีคาร์บอน หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า นะครับ มีคาร์บอน ห้า นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของคาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันก็จะเป็นตำแหน่งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือถ้าเป็นตรงนี้นะครับ เป็นสูตรนี้ไม่ว่าจะนับจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย เราจะพบว่าตำแหน่งของคาร์บอนก็คือตำแหน่งที่สามอยู่นั่นแหละ เพราะว่าคาร์บอนอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะอ่านเป็น ห้า คาร์บอนนะครับ ห้า คาร์บอนก็คือเพนเทน ตัด E เติมโอน กลายเป็นเพนทานอน นะครับ เพนทานอนนี้ก็ต้องบอกด้วยนะครับว่ามี โอนหรือว่าฟังก์ชันคีโตนอยู่ที่ตำแหน่งที่ สาม ก็เลยจะอ่านได้เป็น สาม เพนทานอน หรือ เพนทานทรีโอน นะครับ นี่ก็คือการเรียกชื่อสารประกอบคีโตนตัวนี้นะครับ ต่อไปตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้มีคาร์บอนอยู่ สาม ตัวนะครับ แล้วก็คีโตนอยู่ที่ตำแหน่งที่ สอง หนึ่ง สอง และสาม นะครับ ฟังก์ชันคีโตนอยู่ที่ตำแหน่งที่ สอง ก็เลยกลายเป็น สาม คาร์บอน ก็คือโพรเพน นะครับ โพรเพน โพรเพนตัด E เติมโอนได้เป็น โพรพาโนน นะครับ ทีนี้เราก็เรียกตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของฟังก์ชันคีโตนเป็น ทู โพรพาโนน หรือ โพรพาน ทูโอน เช่นนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ และนี่คือสารประกอบคีโตนอีกตัวหนึ่งครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคีโตนเนี่ยนะครับจับอยู่กับพวกที่เป็น ไซคลิกนะครับ พวกที่เป็น closed chain อย่างนี้นะครับ เราจะอ่านยังไง หลักการก็คืออ่านโซ่หลักอย่างที่โซ่หลักเขาเป็น เขาเป็นพวกไซโคลถูกไหมครับไซโคล ไซโคลตัวนี้เป็นไซโคลแอลคีนซะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อ่านเป็นไซโคลแอลคีนไปนะครับ ซึ่งเรานับแล้วนะครับก็จะพบว่ามีคาร์บอนอยู่ หก ตัว มีคาร์บอนอยู่ หก ตัว โดยอย่าลืมว่าจะต้องนับให้คาร์บอนของฟังก์ชันคีโตนเป็นคาร์บอนตัวที่หนึ่ง แล้วก็นับไปนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราควรจะนับไปทางด้านขวามือ หรือควรจะนับไปทางด้านซ้ายมือของคาร์บอนที่เป็นฟังก์ชันคีโตนดี คำตอบคือควรจะนับไปทางด้านขวามือตำแหน่งนี้นะครับเนาะ เพราะมันจะทำให้ตำแหน่งของพันธะคู่เนี่ยน้อยนะครับ เราก็ต้องพยายามเนาะที่จะเรียกตำแหน่งต่างๆนะของหมู่ที่มาเกาะอยู่หรือว่าตัวที่เป็นพันธะเนี่ยให้มีตัวเลขตำแหน่งที่น้อยที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ไม่รุ่มร่ามด้วยนะครับ อันนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจถึงหลักการและก็เหตุผลของคนที่เขาคิดกฎนี้ขึ้นมานะครับนะครับโอเค เพราะฉะนั้นไปดูโซ่หลักกันนะครับ ว่าโซ่หลักก็คือไซโคลเฮกเฮกซีนใช่ไหมครับอ่าโซ่หลักก็คือเป็นไซโคลเฮกซีน ทีนี้ตัด E แล้วก็เติมโอนกลายเป็นไซโคลเฮกซาโนน นะครับไซโคลเฮกซาโนน แต่จะเราจำเป็นจะต้องบอกทั้งตำแหน่งของคาร์บอนของหมู่ฟังก์ชันคีโตน และบอกทั้งตำแหน่งของหมู่ไอพันธะคู่ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูนะครับในชื่อเนี่ย ส่วนที่บ่งบอกความเป็นพันธะคู่นะครับ ตรงนี้จะเขียนผิดตรงนี้นะ ต้องเป็นไซโคลเฮกซีโนนเนาะไซโคลเฮกซีโนนนะครับ ซึ่งตัวที่บอกความเป็นพันธะคู่ก็คือตัวนี้นั่นเอง เดิมมันมาจาก ene แต่ถูกตัด e ออกแล้วก็เติม one ลงไป ตรงนี้คือบอกความเป็นหมู่ฟังก์ชัน ฟังก์ชันคีโตน ถูกไหมครับ ตรงนี้บอกความเป็นฟังก์ชันคีโตน เพราะฉะนั้นเราก็จะแทรกตำแหน่งเหล่านี้ลงไปนะครับ กลายเป็น ไซโคลเฮกซี เฮกซีไซโคลเฮกซ์ไซโคลเฮกซ์ ทรี N แล้วก็ หนึ่ง one นะครับ นี่ก็คือชื่อของสารประกอบคีโตนตัวนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะ ไซโคลเฮกซะ ทรี เอ็น หนึ่ง one นะครับ และนี่ก็คือชื่อของสารประกอบคีโตนนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียกชื่อสารประกอบคีโตน ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ เราจะไปเรียกชื่อพวกสารประกอบที่เป็นกรดคาร์บอกซิลิกกันบ้าง แล้วติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ